ต่อสำหรับโลที่2มันก็ตาทองนะครับผม กูกดต่อเลยอ่ะไม่ตนานอื่นเลย ไปกันแบบรวดเร็วทองอีกหนึ่งที สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับช anel นักลาไลน์ครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม RO Origin นะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่า ROO นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยอดดาวน์โหลด 9 ล้านเปิดเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยแล้วก็คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับ community สั่นสะท้านวันนี้ผมจะมานะครับสุ่มกาชาเซ็ตสงกรานต์ปิ้วๆนะครับปืนฉีดน้ำดูสเปรย์ปิ้วๆนะครับผมชุดโสดาปรำสงกรานต์ชุดลายดอกอะไร แล้วก็แว่นนะครับผมแล้วก็ปากคาบนะต้องเรียกได้ว่าตึงๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมแต่ผมขออนุญาตทีเผลอไว้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้บ สี โอเคไม่ว่ากันเราที่เผลอเมื่อกี้ระบบมันไม่ได้ตั้งรับไงโอเควันนี้เราจะมาเปลี่ยน skin โสโครกของวิสาทของเรากับผ้าคลุมขาดขาดทรงเหมือนจอมเวทที่ไม่ได้ทันสมัยให้ทันสมัยและยังไม่พอวันนี้นะครับเป็นวันที่อัปเดตกาชาปองการ์ดเข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยมีรางวัล top ๆเลยนะคือการ์ดทองเป็นไฮด้านะครับเอาไว้ตีกึ่งมนุษย์และตีขนาดนะครับผมอยากได้ตีขนาดมากกว่าเพราะมันใช้ที่อื่นได้ด้วยและไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เนาะแล้วก็เป็นมิโนทอร์ขนาดใหญ่แล้วก็ archer นะครับอันนี้เราอาจจะไม่ใช้ skill เล้งแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ P damage ป้องกัน top นะครับทอง5ใบผมเล็ง skeleton ไว้กับไฮด้าไปเลยแบบที่เลย อีกเรื่องที โยนเยลลี่ลงไปในหม้อแล้วบึ้มเบล มิลาน่าการ์ดผมชอบนะเพราะว่าตัวการ์ดตัวอะไรเราไม่ต้องมาคำใหม่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเล่นมามันเป็นยังไงอ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาอัปเดตนะครับเรื่องราวในเกมกันก่อนนิดหนึ่งนะครับผมในวันที่ 11-19 นี้นะครับก็มีอีเวนต์กิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือกิจกรรม login นะครับใครยังไม่ได้โหลดลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมและพี่ๆที่ชมสดอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมเข้าเกมมารับด้วยนะครับผมแจกฉลองวันสงกรานต์นะครับ Special Check In Gift Box จะได้รับกล่องเลือกนะครับผมอาวุธนะครับกล่องสุ่มกาชาปองนะครับสัตว์เลี้ยงกล่องสุ่มสัตว์แดงนะครับผมเหรียญคอยนะครับสุ่ม skin นะครับกรอบแต่งรูปและสุดท้ายนะครับผมเป็น skin สุ่มการ์ดโอ้ต้องบอกเลยว่าแจกหนักแจกจริงแจกแบบตึงๆแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปนะครับตอนนี้นะครับผม Ragnarok Origin นะครับเปิดให้ดาวน์โหลดใน App Gallery เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้ของรางวัลที่จะแจกนั่นก็คือนะครับผม Speed Candy นะครับ 100,000 Eden Coin แล้วก็ Lucky Candy นะครับผม ง่ายๆนะครับเงื่อนไขก็คือดาวน์โหลดเกมผ่านทาง App Gallery นั่นเองนะครับ Easy ง่ายๆแค่นี้ ในอีเวนต์นี้ที่เรียกว่าสงกรานต์ Festival นะครับผมจัดขึ้นโดยหัวเว่ย App Gallery นะครับผมในวันที่ 15 เมษายนนะครับอย่าลืมไปกันด้วยใครไม่มีที่ไหนไปเที่ยวนะครับก็แวะไปที่สีลมกันได้นะครับผม United Center Building นะครับผมจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย แต่ก่อนที่เราจะไปต่อชมคลิปกันก่อนแล้วกัน จ้ะ หลากหลายคลาส Ultimate Building ที่หลากหลายคนจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป
Ragnarok Origin.
ทำการล่าบอส สามารถเจอได้ที่
Download now.
Ragnarok Origin ใน App Gallery รับจบนักล่ารับจบ ก่อนจะไปผมขอรีวิวสั้นๆอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับระบบตัวเกมในช่วงนี้ก็คือตัวละครทุกคนเนี่ยก็ต้องหากิลอยู่กันแล้วนะครับผมเพราะว่าสวัสดิการในกิลนะครับผมอีเวนต์กิจกรรมในกิลเยอะแยะมากมาย อันดับแรกก็เลยเลเวลตัวละคร ถ้าเรามีคนในกิลลูบหัวให้เนี่ยเลเวลจะโคตรไว สวัสดิการในกิลครับผม ไม่ว่าจะเป็น buff เราสามารถอวยพรเพื่อขอ MX Tag ได้นะครับ Physical Damage ได้ m e f e n นู่นนี่นั่น เราสามารถกดขอ Blessing จากที่ในกิลได้เลย แล้วก็เช็คชื่อ login นะครับผมของรางวัลเหมือนใครอยู่กิลสุลต่านผมอย่างเงี้ยมีละพี่ๆหลากหลายคนเติมกันเยอะเลยนะครับผมเราเนี่ยสามารถกดรับเพชรฟรีๆตรงนี้เพื่อไปแลกเป็นหินบวก อะไรต่างๆนี้ได้มา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับรีบเข้ากิลเลย และสุดท้ายนะครับผมเป็นการเติมเงินนะครับผ่านทาง Razer Gold นะครับผมต้องบอกเลยว่าราคาใน Razer Gold เนี่ยถูกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ด้วยนะครับเป็นโปรฉลอง Official Launch นะครับก็คือโปรเปิดตัวนั่นเอง มีเติม 500 ได้รับของรางวัลตามนี้เลย เติม 1,000 ได้รับของรางวัลตามนี้เลย เติม 5,000 ได้รับของนี้นี่แล้วก็เราจะมีแต้มสะสมและแต้ม Top Spender อีกนะครับได้รับของรางวัลเป็น gaming gear แล้วก็เก้าอี้นะครับผมเป็นเก้าอี้อิคเคอร์นะครับตัวดีตัวท็อปของเขาเลยไปซุ่มกระชากันดีกว่าถึงเวลาแล้วหลังจากไล่ลำมานาน วันนี้นะครับมาเปิดการ์ดกันแบบเพี้ยวเพี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับ20,000ดูดิคลิปวิดีโอนี้คลิปเดียวนะ ตกอยู่ที่อันนี้15,000แล้ว15,000ไม่ใช่ด้วยมันไม่ใช่30 บาทแล้ว อันนี้17,000แล้วยังไม่พอนะครับซื้อมาแล้วอีก20 ใบเอ้ยสุ่มอันนี้อีก40 ใบมีอะต่ำๆคลิปเนี้ย20,000 บาทแน่นอนไป เอาใจช่วยด้วยนะครับผม เฮ้ย ม่วง แตกลุงหรือเปล่า ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมป่าสำหรับโลที่2มันก็จะทองนะครับผม เป็น แว่นนะครับผม Goggle PDF 16 อันนี้ดีอยู่แล้วถึก luck 2นะครับผม VIT 2 AG 1 HP Recover 5% ตอนนี้ก็ถือว่า เอ้า กูกดต่อเลยอ่ะยังไม่ทันอ่านนั่นอื่นเลย ไปกันแบบรวดเร็วทองอีกหนึ่งที เกมมันเลือกผมอะครับน้องๆ ปืนฉีดน้ำปิ้วปิ้วนะถือว่าดวงดีนะเปิด3โลได้ทอง2สุดท้ายครับผม let's go 12 24 36 48ตกไปประมาณโอ้ หลายพันอยู่ แต่ว่าเวอร์จริง ความโหดขนาดนี้ ก็คงต้อง ยอมจำนนนะครับเพราะว่าไฮไลท์เราอยู่ที่การ์ดมากกว่าอีก 15,000 บาทอีก 17,000 ผมคลิกหนึ่งอะประมาณพันกว่าบาท2คลิกบินไปกลับกรุงเทพคิดดูเองแล้วกัน ไปครับคลิกแรก อย่าใจร้ายกับผมเลย นั่งเครื่องบินกลับหาดใหญ่อีก 1,700 บาท เฮ้ย แพ็คเด้งเลยเดี๋ยวจัดเลยครับแพ็คนี้อนุมัติและ ที่คุณจะได้นั่นก็คือ ตึงปะ2 โลเท่านั้นเองอะครับตึงปะ ต่อเลยละกัน ไปกันต่อ เชฟ ขออีกใบเอ้ยขออีก3ใบได้ปะเกือบต่อไป เอาหน่อย ว่าแปลกๆผมว่าแปลกๆแล้วว่ะ ไป ทองทีดีสีฟ้าก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย อุ้ย นะครับต่อไป500เปิดได้แค่500ในสัปดาห์นี้นะครับคนอื่นเขาเปิดกัน500นะแม่งครึ่งแสนนะผมว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าแต่เราทำไง ไอ้เหี้ยเริ่มร้อนแล้วว่ะ สัตว์ ออกสเกลอุ้ยเอลเดอร์อิน3ไม่แย่สเน็กครับผมเอ็มแท็ก20โอเคมีแค่นี้ที่เหลือเกลืออ่ะต่อเนื่องครับผมการ์ดพรีเมียมตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วหมดไป 8,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมต่อ คลิกต่อไป ทองไปดิ มันหายไปเรื่อยๆเลยว่ะเงินมันแบบค่อยๆแบบโอ้ ลามาบวย ฟักยูต่อไป มันต้องทองอีกใบปะ เฮ้ยอย่าลังข้าพระเจ้าพระทรงพระพุทธพระธรรมแม่งเอ้ยแค่2 ครั้งเองอะ ไปครับ อ้าว เฮ้ยคนชอบดูแบบนี้คนชอบดูเกลือมันดูแล้วมันรู้สึกขำขันดีอยากกระถมน้ำลายใส่หน้าจันฟู ซีพีกูไม่ขยับเลยไอ้สัตว์ถ้าเครียดนะครับเห็นเพื่อนคุณเครียดคิดงานไม่ออกก็ส่งคลิปวิดีโอนี้ไปให้เขาดูและถ้าคุณชื่นชอบอยากสนับสนุนผมนะครับผมง่ายนิดเดียวแค่กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ของผมหรือว่าจะกดดาวน์โหลดนะครับผมสำหรับเกม ROO นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยมาจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะขอรับ ยอดวิวถล่มทลายแน่ในเศษตังหลังตู้เย็น EP นี้ กดครับ สุดท้ายไม่ออกงอนแล้วนะครับ เอเซอร์ อ่ะ เรียบร้อยครับผมก็ฝากกันด้วยนะสำหรับ Ragnarok นะครับ Origin ROO นี่ครับสำหรับพี่น้องๆที่อยากจะดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับผมเห็นตัง 30,000 บาทของผมลอยออกจากกระเป๋าตังแล้วผมก็ยืนดูมันบินน่ะไปประกอบร่างกับนกแล้วก็แบบนกก็หยิบไปทำรังแล้วผมก็ดูนกมันขี้ใส่ตังของผม ก็กดไลค์กดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับเศษตังค์หลังตู้เย็น EP นี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อันนี้แถมนะครับพี่น้องชาวไทยกดเราไปเล่นบอร์ดเกมอะไรกันทอง ทองทองทอง คนเหมืองแม่งมีเข่าด้วยเหรอวะเดี๋ยวนี้อ่ะไปหนึ่งที ยะ อาริกาโต